สวัสดีค่ะ วันนี้การเรียนตัดต่อนะคะ เราก็จะมาทำด้วยแอปพลิเคชัน Kinemaster เหมือนเดิมนะคะ มีนักเรียนก่อนหน้านี้ถามเข้ามานะคะว่าแคปแบบแคปหน้าจอรูปภาพนะคะในแอป Kinemaster ทำยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณก็เลือกรูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอนะคะ ถ้ามีอยู่แล้วก็ให้เอารูปที่ต้องการ ถ้าไม่มีก็โหลดมาเนาะ ก่อนหน้านี้ก็รู้แล้วว่าต้องไปยังไงใช้ยังไงนะคะ ก็นี่เลยนะคะ สมมติว่าเราเลือกโปรเจกต์มานะคะ Untitled 79 อันนี้นะคะ เลือกมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ เปิดเสร็จนะคะ ในนี้เขาก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาเสียงออกก่อนเนาะค่ะ โอเค จะมีแต่วิดีโอแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ลองมาเล่นเป็นวิดีโอกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะแคปหน้าจอนะคะ แคปรูปออกมาเป็น layer หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีให้เลือกสมมติว่าเราจะแคปนะคะ เห็นรูปภาพตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกที่จะแคปนะคะตรงสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือนะคะ เราก็เลือกนะคะ มันจะมีหัวข้อให้นะคะ capture and save ก็คือแคปรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ capture and as a clip นะคะ เดี๋ยวเรามาทำทั้ง 3 แบบนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ แล้วก็ capture as layer นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า capture and save นะคะ มันก็จะแคปแล้วก็ไปไว้ในมือถือของเรานะคะ อยู่ในโฟลเดอร์ของ capture นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเราอยากได้รูปที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เรากดที่ layer นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด media นะคะ ไปที่ capture เพื่อนๆจะเห็นว่า capture ตรงนี้นะคะ เราก็คลิก capture ก็มีรูปที่เราแคปไว้นะคะ คือรูปนี้เราก็ bring เขามานะคะ เอาเขาเข้ามาเป็นรูปภาพที่เราแคปหน้าจอนะคะ เราก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราจะไปแคปภาพอื่นนะคะ กดถูกก่อน เสร็จแล้วเราลองไปดูภาพอื่นที่เราอยากจะ capture บ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ capture แบบ add as a clip นะคะ capture แล้วก็ไปต่อท้ายนะคะ อันที่2นะคะ capture เสร็จแล้วก็เอาไปต่อท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือการที่ไปต่อท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มันจะเป็นรูปนะคะ พอเราแคปมาแล้ว มันก็จะเป็นภาพนิ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแคป นะคะ แคปภาพเดิมนะคะ แล้วก็เอามาเป็นวิดีโอนะคะ ไม่ได้เป็นวิดีโอ แคปแล้วก็เอามาเป็น layer พูดผิดนะคะ แคปเสร็จแล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ ก็เป็น layer นะคะ โอเค เรากดแคปเสร็จแล้วก็เป็น layer layer ก็จะซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายมากๆนะคะ แล้วเราสามารถที่จะทำเป็นลูกเล่นอะไรแบบนี้ได้ด้วย ซึ่ง เราก็ จะใช้ให้เขา พ็อปขึ้นมา หรือว่าจะให้เขาแบบ เลื่อนมาทางด้านขวานะคะ เลื่อนไปทางด้านซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายมากๆนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วแต่เลยนะคะ แบบ ลูกเล่นแบบไหนที่คุณอยากได้นะคะ ให้ช้าให้เร็วนะคะ อันนี้ก็จะช้าหน่อยนะคะ เลื่อนมาฝั่งนี้ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะเร็วมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นะเนี้ยคือเป็นตรงนี้นะคะ ที่เลื่อนตรงนี้คือเป็น layer นะคะ แล้วตรงนี้คือเป็น add วิดีโอมานะคะ เราก็สามารถลากให้เขา กว้างหรือว่าความยาวเพิ่มความยาวของคลิปได้ด้วยภาพภาพเดียวนะคะ เดี๋ยว วิดีโอหน้าเราจะมาสอนการซูมภาพกันนะคะ การซูมภาพเราทำซูมยังไงนะคะ ให้ดูน่าสนใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะคะ คลิกถูก เราก็มาเล่นกันดูนะคะ ช่วงที่เรา capture นะคะ ช่วงเริ่มตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะคะ อันนี้คือ layer ที่เรา capture add มาเป็นคลิปเพิ่มมาต่อท้าย 1 คลิป แล้วก็อันนี้คือเป็น layer นะคะ เป็นภาพซ้อน layer ครั้งที่ 2 นะ จริงๆเราทำซ้อนได้หลายชั้นมากเลยนะคะ ได้ประมาณ 7 ชั้นนะคะ ทำซ้อน 7 ชั้นได้ยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ สมมติว่าเราจะใส่ข้อความนะคะ หรือว่าทำภาพอื่นแล้วก็มาซ้อนกันอีกทีนะคะ แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ซ้อนเป็นข้อความดูนะคะ ลองซ้อนเป็นข้อความว่า hi นะคะ แบบนี้ โอเค อันนี้ก็คือ layer 1 2 3 นะคะ ซึ่งง่ายมากๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือก็ย่อมได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาซ้อนอีก layer หนึ่งก็ได้นะคะ เป็นแบบ วาดภาพแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็น layer การซ้อน เดี๋ยว เป็น layer วาดแล้วก็เอาดินสอมาก่อนหรือไม่ก็ พู่กันนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะง่ายๆนะคะ โอเค นี่คือเพื่อนๆก็จะเห็นใช่ไหมคะ มี1 layer 2 layer 3 4 แล้วก็สามารถใส่เพิ่มไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณ7 layer นะคะ ซ้อนทับกันไปได้นะคะ และอันนี้คือ layer ที่เราเรียก หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเวลาเราพูดถึง layer ซ้อนทับกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และอันนี้คือรูปเมื่อกี้ที่เรา cap เป็น capture ภาพนะคะ มันจะอยู่ใน เราก็จะหมุนได้ด้วยนะคะ จะให้เขา ขยายใหญ่ก็ได้ หมุนมาก็ได้ อันนี้เป็นภาพที่ดูน่าสนใจใช่ไหมคะ แบบเป็นภาพซ้อนแบบนี้ทำให้วิดีโอของเรามีอะไรมากกว่าวิดีโอ ถ้าเราเอาออกก็จะเป็นวิดีโอปกติ แต่ถ้าเราใส่มามันดูมีอะไรนั่นเองนะคะ ดูมีลักษณะพิเศษขึ้นมานะคะ ช่วงไหนที่เราอยากจะเน้นนะคะ เราก็ใส่แบบ ซ้อนภาพกันขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค อันนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลย ถ้าเราอยากจะแคปไปเก็บไว้อีก เราก็ลองแคปดูนะคะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ ก็แคป เหมือนเดิมนะคะ เราอยากลองดูว่าเราอยากแคปรูปไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นรูปนี้เราก็ ไปเก็บไว้นะคะ เหมือนบางคนเวลาจะทำปกช่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ลืมอย่างอันเนี้ย เราก็สามารถที่จะทำปกช่องได้ด้วย นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ได้รูปมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ เขียนเลยว่า ใส่ข้อความไปนะคะ พาชม ต้นเชอรี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ เราก็ ง่ายๆแบบนี้ นะคะ เราก็ใส่ขอบไป ก่อนหน้านี้เรามี คลิปที่สอนใส่ข้อความบนแท็กอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็ ง่ายๆนะคะ ก็เปิดตรงนี้แล้วก็ใส่ขอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนสีอื่นที่เป็น สีเข้มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่คือแล้วเราก็สามารถที่จะ เซฟไว้นะคะ ไปทำปกได้เลยง่ายมากๆ เราเน้นวิธีการที่ให้เขา เราเลือกรูปนะคะ เป็นวิธีการทำง่ายๆ ถ้าในกรณีที่คนไม่ได้ใส่ปกไว้ก่อนนะคะ เราก็ทำแบบนี้ เราก็เอารูปนี้ไปทำปกได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นขนาดที่เหมาะพอดีนะคะ 16:9 เหมาะต่อการทำปกพอดีนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองทำดู นี่นะคะ layer ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ แล้วก็การทำ capture รูป เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ รูปที่เรา capture เมื่อกี้จะไม่หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ถ้าเพื่อนๆกด layer นะคะ ไปที่ media เห็นไหมคะ รูปก็จะอยู่ที่เรา cap มากี่รูปมันจะมาอยู่ในนี้หมดเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีรูปหลายรูปมากเลย อย่างเช่นรูปนี้เราก็เอาเขามาไว้ได้นะคะ เราก็เอารูปที่เราแคปทั้งหมดเมื่อกี้มาไว้หน้าจอให้เพื่อนได้ดูกันว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้ฟีเจอร์ในการตัดต่อ ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไร แต่ว่ามันต้องใช้เวลาแบบละเอียดละออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดถูกแล้วเราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะคะ นี่รูปไหนที่เราอยากได้เราก็เอามาแปะไว้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอการ capture รูปต่างๆนะคะ แล้วก็การใส่ layer ต่างๆนะคะ บทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าในบทเรียนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ